ดีคร
สวัสัดีครับ
บ เราอยู่ใน Battle Cats
อืม
วันนี้ผมถ่ายพีเล่น ก็คือเรานี่เล่นไปถึง อุ้ย เราเล่นไปถึง stage 15ปลดล็อก treasure ไป2อันแล้ว ปลดล็อกแมวใหม่ๆหลายตัวเลยเนาะ
อืม
ดูสิ เดี๋ยวแมวอัศวิน แมวซูโม่ แมว UFO แมวนินจากบ แมว ยีราฟ แมวขาสวยงาม
อย่าต่อสู้กันต่อสู้กัน โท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 โอ้รัว พี่เขาคิดว่าเหมือนไม่มีวันที่ไอ้พวกแมวพวกนี้จะแพ้เลย ไม่มีวันนะเกมมัน
ผมก็ปลดล็อก Treasure กับ Dictionary กับ Store
ไม่เซฟเขาคิดว่าเกมเนี่ยมันกำหนดไม่ให้ไอ้พวกแมวพวกนี้แพ้ มันเหมือนกำหนดมาให้
ไม่ก็เราโกงไง
โกงยังไงหรือ
เราจะให้พวกคุณดูว่ามีแมวอะไรบ้าง
N O P N O P Q R S T U V W X Y and Z
แล้วเกิดครั้งนี้มันถ่ายล้มเหลวผมก็จะได้ถ่ายคุณพีก็จะได้เล่นไปเยอะๆเนาะเป็นผลประโยชน์ คุณเฟรมครับคุณเล่นอะไรอยู่ครับ มาครับ
โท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  โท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  ปลดล็อกแมวตัวใหม่
เฮ้ยซอมบี้ซื้อ yes แล้วก็อัพเต็มเลยอัพเต็มเลยซอมบี้ มันจะกลายเป็น Devil Cat โหดปะล่ะเดี๋ยว
เอายังยุดเดียว
แทน fish cat เอาไปเต็มเลยมันจะกลายเป็น dolphin cat เฮ้ย whale นี่หว่า เ
มา
ดี๋ยว equip ต้องเปลี่ยนตัวแมวเอามาโชว์กับไอ้เต้าหู้บาบอคอแตกนี่ออกไป แล้วก็ ยัดสองตัวนี้ใส่ปะ เฮ้ยเราเอาเต้าหู้ใส่มาได้นี่หว่านะ
เอาแล้ววาน
นี่ไงใจเย็น เราเอาเต้าหู้มาใส่มาได้นะ
เฮ้ยแต่ซอมบี้ท่าทางจะเท่
เดี๋ยววิว มา กลับ
S
เฮ้ย yes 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 กด yes เรียบ
แต่ไอ้กล่องพวกนี้คืออะไรอะ
หมายความว่าไง
กล่องอะแบบเป็นกล่อง มันต้องใช้สามสิบ
เอาสมบัตินะ มันก็จะช่วยให้ได้สมบัติ 100% ไง power up
เขาจะเอาซอมบี้แคทก่อนมันจะสูงหรือเปล่า ดูจากท่าทางอุ้ย เท่
สูงดิเก่งด้วย
เฮ้ยแล้วอู้
วาน เอาอัศวินไอ้นี่หน่อยอัศวินให้ดูหน่อย นี่มันโปลิโอกับจูเลียต
พี่ดูดิ
ยิงยิง ตูม ตูม
เฮ้ย Zombie Cat ทำไมมันเป็นตัวที่มีสีอย่างเดียวอะ
นั่นสิอาจจะเป็นอย่างอื่น
พี่ดูดิมาดูนี่ นี่ดูดิ
อาจจะมีอย่างอื่น
นี่
โอ้ skin สวย
เทพยุทธไก่มุ
ส่งตัวจากคุณมาสเตอร์โดยดี ติดใจละสิ
นี่แค่ตัวนี้ก็พอแล้วมั้ง
ลองดูดิตูมเอือตูมอู้หู พี่แก ตูมอู้หูอู้หูอู้หูถึงจะเว้นให้ตัวอื่นกัดบ้างก็เหอะ
ปืนใหญ่เลเซอร์ แคนนอน เลเซอร์แคนนอน
อีอีอย่างนั้นหนา อ๋อ
<laughs> ชนะอย่างเงี้ย
มาเดี๋ยวด้านนี้ด้านสุดท้ายนี่เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึง พลังทุกพลัง เล่นดิกดเล่น ไม่ต้องพึ่งก๊อตครับไม่ต้องพึ่งอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังนี่คือ Sniper Cat นี่คือ CPU เล่นให้เราครับสบายอันนี้ก็เพิ่ม XP ครับ อันนี้ก็ได้สมบัติอันนี้ก็เพิ่มความเร็วไงอันนี้สมบัติมันต้องใช้ทุกรอบอยู่แล้ว ปุ่ง
สมบัตินี้จะได้พวก God Cat อะไรพวกนี้เอ๊ะใช่ได้พวกแมวไง
ไม่สมบัติก็ ไอพวกที่มันจะเพิ่มเลเวลนั่นไงอุ้ยพี่แกะ พี่แกะก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า นี่ไง Treasure Octopus Omelette เนี่ย Treasure นี่ไงนี่ไง อันนี้ก็ได้มา3อันนะครับวันนี้ก็ขอจบ part 2กันนะครับสวัสดีคร
สัวัสดี
บ